เก่งค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้สีและตัวอย่างจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์หนึ่งของ บี เอส ซี สเตอริเทค นะคะ เป็นนวัตกรรมผลิตน้ำ อิเล็กโทรไลต์สูตรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในกล่องที่เขาให้มานี้มีอะไรกันบ้าง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง เออในกล่องเขาจะมีขวดทำน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ อ่าสยามถือให้มามาหน่อย ส่วนขวดสเปรย์ห้าร้อยมิลลิลิตร ขวดสเปรย์สองร้อยมิลลิลิตร และขวดสเปรย์หนึ่งร้อยมิลลิลิตร โหสยามเอาไปแล้วค่ะ ขนาดกระทัดรัดน่าใช้ แล้วเขาก็จะมีเกลือบริสุทธิ์ให้สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ กล่องใส่เกลือน่ารักมาก มีแถบวัดค่า พี พี เอ็ม ค่ะ ช้อน เป็นเหล็กสวยมากค่ะ แล้วก็ดีดีนะคะ เครื่องนี้เขาจะมีนาฬิกาจับเวลาให้ครบมากกับกล่องนี้ แล้วก็ตัวแท่งนวัตกรรมน้ำเกลืออิเล็กโทรไลต์อะค่ะ มันจะเป็นตัวแท่งทำจากไทเทเนียมแล้วก็ทองคำขาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่นะคะ แท่งก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ในแท่งนี้เราต้องใส่ถ่าน เอ เอ สอง เอ เอ ทั้งหมด สี่ก้อนค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะมีแผ่นโบรชัวร์อย่างนี้ค่ะ อยู่ในกล่อง เราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะทำไม่ถูกนะคะ เขาจะมีสูตรหนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามให้นะคะ แต่วันนี้สีจะมาทำสูตรที่สามให้ดูค่ะ สูตรที่สามก็จะใช้ดีให้กับสิ่งเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ เหมือนตอนนี้สีมีลูกน้อยใช่ไหมคะ ให้ความสำคัญกับลูกมากเป็นพิเศษก็เลยว่าจะทำสูตรนี้กันดู สูตรนี้เขาจะใช้น้ำปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เกลือสองช้อนชาค่ะ แล้วก็ระยะเวลาทั้งหมด สิบห้า นาทีนะคะ ค่า พี พี เอ็ม ที่จะออกมาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ นะคะ
น้ำห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ อ่าสยามตักเกลือสองช้อนค่ะ โอ้หนึ่งช้อน สอง สองช้อน อ่ะ คนให้หมาหน่อย คนให้หมาหน่อยค่ะ คนให้หมาก่อน คนให้เกลือละลายในน้ำก่อน อ่ะเอาออกนะคะ แล้วเราจะมาใส่แท่งสเตอริแห่งนี้ค่ะ ลงไป นี่นะคะ โอ้โอ้โนโนโนสังเกตให้ดีนะคะ ข้างในแท่งจะทำปฏิกิริยากับน้ำอ่ะ จะเกิดฟองเล็กๆ ออกมาอย่างนี้ค่ะ แล้วเราจับเวลาที่ สิบห้า นาที นี่นะคะ
นี่นะคะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ในการก็จะมีเสียงตั้งอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้แถบวัดค่า พี พี เอ็ม นะคะ
นี่นะคะ ดูนะคะว่าสูตรที่สามค่า พี พี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ สองร้อยห้าสิบ เราจะทำถูกต้องไหม นี่
ดีไหมคะ น่าใช้ไหมคะ โอ้เสียงชอบไหมคะ ชอบ ชอบทำยังไงคะ โอเคไหม